เมื่อเวลา 17:40 นาทีร่างของน้องน้ำมนต์นางสาวมนชนิดช่วยบุญรองนางสาวไทยปี 2562 ได้เดินทางมาด้วยรถพยาบาลเอกชนถึงบริเวณศาลาชาปนสถานวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของญาติและคนรู้จักหลังจากที่นำหีบบรรจุร่างของน้องน้ำมนต์ลงจากรถญาติได้นำร่างของน้องน้ำมนต์เข้าโลงเย็นทันทีซึ่งญาติและเพื่อนของน้องน้ำมนต์ได้ตกแต่งสถานที่เพื่อรอรับร่างของน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยปี 2562 ด้วยความเรียบง่ายโทนสีขาวโดยมีข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยต่อน้องน้ำมนต์หลังจากนำร่างน้องน้ำมนต์เข้าโลงเย็นญาติได้ลากสายโยงออกมาให้ญาติและแขกได้ทำการรดน้ำศพเป็นการภายในครอบครัว ทางด้านพันตำรวจเอกนพดลช่วยบุญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำเกลี้ยงบิดาของน้องน้ำมนต์เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะตั้งบำเพ็ญกุศลจนถึงวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์และจะฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 ส่วนเรื่องคดีนั้นให้เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนที่เกิดเหตุ
สวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันศุกร์นะครับจนถึงวันศุกร์แล้วก็
ครับ
ฌาปนกิจวันเสาร์เลยครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ครับผมทางกองประกวดได้ติดต่อมาไหมครับว่าจะร่วมมาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมอะไรเงี้ยครับ
ก็อาจจะมีติดต่อจากผ่านทางผู้อื่นนะฮะอันนี้ผมยังไม่ทราบยังไม่ทราบข้อมูล
ครับผมครับผมแล้วแนวทางในเรื่องคดีแล้วครับผู้กำกับครับ
โอ้อันนี้ต้องให้ทางนี้ไปต้องสอบถามทางขอนแก่นนะครับ
ครับ
ทางสอบถามทางขอนแก่นดีกว่าครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
นางสาวมนชนิดช่วยบุญอายุ 22 ปีหรือน้องน้ำมนต์รองนางสาวไทยปี 62 ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนต้นไม้พลิกคว่ำบริเวณถนนหน้าคณะนิติศาสตร์สี่แยกโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 รายและเสียชีวิต 2 รายโดยหนึ่งในผู้บาดเจ็บคือนางสาวมนชนิดช่วยบุญอายุ 22 ปีหรือน้องน้ำมนต์อดีตนางนพมาศและเป็นดาวคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและยังเป็นรองนางสาวไทยปี 2562 และเสียชีวิตในเวลาต่อมา น้องน้ำมนต์มีความโดดเด่นฉลาดไหวพริบดีมากมีความสามารถพิเศษมากมายทั้งการแสดงจินตลีลาและเล่นเปียโนนอกจากนี้ยังเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงอ้ายมาส่งทางของศิลปินชื่อดังมนแคนแก่นคูนอีกด้วย